สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะเจอกันวันแรกของสัปดาห์วันแรกของการทำงานแบบนี้เนี่ยเรายังคงมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจเป็นข่าวสร้างสรรค์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและการดูแลตัวเองมาฝากกันในช่วงแรกนี้เริ่มต้นกันที่คนทันโรคก่อนค่ะ
การกินอาหารที่มีความสัมพันธ์กับหมู่เลือด เพราะหมู่เลือดมีสารเคมีแตกต่างกัน ในแต่ละอาหารจะมีแลคตินหรือโปรตีนที่เคลือบอยู่บนผิวเม็ดเลือดแดง จึงไม่แปลกหากกินอาหารที่มีแลคตินไม่เหมาะสมกับกรุ๊ปเลือด ย่อมรบกวนระบบย่อยอาหาร การเผาผลาญพลังงาน รวมถึงความสมดุลของฮอร์โมน คนหมู่เลือด A ควรเน้นอาหารมังสวิรัติเป็นหลัก เพราะกรดในกระเพาะอาหารน้อย จึงย่อยเนื้อสัตว์ได้ไม่ค่อยดีนัก มีความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งมากกว่ากรุ๊ปเลือดอื่น จึงควรเสริมด้วยโปรตีนจากปลาทู ปลาแซลมอน เลี่ยงปลาเนื้อขาว อย่างปลาจาระเม็ดเป็นต้น สำหรับผักที่แนะนำให้ทาน คนกรุ๊ปเลือด A แนะนำให้ทานบรอกโคลี หอมหัวใหญ่ แครอท ฟักทอง กระเทียม ส่วนผลไม้ทานได้เกือบทุกชนิด แต่แนะนำให้เลี่ยงแตงโม แคนตาลูป มะละกอ มะม่วง กล้วย ส้ม เพราะย่อยยาก ส่วนคนกรุ๊ปเลือด B เน้นอาหารประเภทแป้ง เพราะน้ำตาลในเลือดจะเป็นพลังงานจากน้ำตาลในแป้ง ทำให้ย่อยง่าย เปลี่ยนเป็นพลังงานได้เร็ว แนะนำให้กินปลาน้ำลึก เช่น ปลาหิมะ ปลาจาระเม็ด ปลาตาเดียว แนะนำให้ทานข้าวโอ๊ต ข้าวกล้อง และเลี่ยงการกินแป้งสาลี ถั่วลิสง โฮลวีต งา เป็นต้น ส่วนผักที่ควรเลือก แนะนำให้ทานผักใบเขียวได้เกือบทุกชนิด แต่ควรเลี่ยงมะเขือเทศและข้าวโพด ผลไม้ที่ควรเลี่ยงคือลูกพลับ ทับทิม ลูกแพร มะพร้าว มะเฟือง คนกรุ๊ปเลือดโอควรเน้นทานเนื้อสัตว์เป็นหลัก เพราะมีกรดในกระเพาะอาหารสูง จึงย่อยเนื้อสัตว์ได้ดีกว่ากรุ๊ปเลือดอื่น มีระบบย่อยเนื้อแดงที่ดี ส่วนการทานนม เนย ไข่ ควรให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อป้องกันไขมันและคอเลสเตอรอลสูงเกินไป และเลี่ยงแป้งสาลี ข้าวโอ๊ต ถั่วต่างๆ เป็นต้น ส่วนคนกรุ๊ปเลือด AB เน้นการกินมังสวิรัติ ผลิตภัณฑ์จากนม เพราะประสานระหว่างคนหมู่เลือด A และหมู่เลือด B มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอกว่าหมู่เลือดอื่น แนะนำให้ทานเนื้อสัตว์เช่น แพะ ปลาทูน่า ปลาเก๋า ปลาซาดิน เลี่ยงปลาเนื้อขาว ปลาแซลมอน แนะนำให้ทานนม เนย ไข่ ถั่วเหลือง เต้าหู้ โยเกิร์ตไขมันต่ำ ข้าวโอ๊ต เลี่ยงถั่วแดง งา เมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวัน ข้าวโพด เป็นต้น
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ เช่นเคยนะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวหลายๆ อย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตค่ะ หลายครั้งเรามองว่าเป็นเรื่องเล็กแล้วก็ปล่อยผ่านไปทั้งๆที่จริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องราวที่เราพบเจอเป็นสิ่งที่มีความสำคัญและไม่ควรมองข้าม วันนี้เราจะนำเสนอในประเด็นอะไรบ้างนั้น ติดตามไปด้วยกันในช่วงเช็คอินเรื่องใกล้ตัวค่ะ
วีรบุรุษกู้ชีพสุนัขเคนาย นับจากวันที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา แรงสั่นสะเทือนมาถึงประเทศไทย ส่งผลกระทบในหลายพื้นที่ได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร ที่มีผลต่ออาคารสูงและสิ่งปลูกสร้าง หนึ่งในนั้นคือสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ที่ถล่มและมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต อีกทั้งมีผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากตึกจำนวนมาก เหตุการณ์ครั้งนี้ต้องอาศัยการบูรณาการความร่วมมือจากหลายฝ่าย ทั้งเจ้าหน้าที่จิตอาสากู้ภัยที่นำเครื่องมือหนักเข้ามาช่วยเสริม พร้อมประสานความร่วมมือกับทีมกู้ภัยต่างประเทศที่มีความเชี่ยวชาญในการกู้ภัยและค้นหาผู้สูญหายภายใต้อาคารถล่ม หนึ่งในนั้นคือฮีโร่ที่มีความกล้าหาญเชี่ยวชาญและผ่านการฝึกฝนในภารกิจการค้นหามาอย่างชำนาญ นั่นคือนักกู้ภัยที่ชื่อเคนายหรือสุนัขเคนาย ซึ่งเป็นสุนัขที่ได้รับการฝึกเป็นพิเศษสำหรับการทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายทั่วโลก โดยตัวอักษร K และหมายเลข 9 มาจากการเล่นคำภาษาละติน สะกดว่า C A N I N E K9 หมายถึงสุนัข การฝึกสุนัข K9 อย่างเป็นระบบเริ่มต้นขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 20 ในประเทศเยอรมนีและเบลเยียม ซึ่งได้ออกแบบและพัฒนาวิธีการฝึกสุนัขตำรวจให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ปัจจุบันหลายประเทศทั่วโลกมีหน่วยสุนัข K9 ที่ทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่เพื่อช่วยรักษาความปลอดภัยและบังคับใช้กฎหมาย สุนัขที่ถูกคัดเลือกให้เป็น K9 ต้องมีคุณสมบัติที่เหมาะสมได้แก่ มีความฉลาดและสามารถเรียนรู้ได้รวดเร็ว มีสัญชาตญาณการล่าและติดตามที่ดี มีความแข็งแกร่ง อดทน และเชื่อฟังคำสั่ง มีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ และทำงานในสถานการณ์ที่ตึงเครียดได้อย่างดี ภารกิจของสุนัขเคนาย สุนัขเคนายสามารถทำหน้าที่ได้หลายอย่าง ขึ้นอยู่กับการฝึกที่ได้รับ ได้แก่ ภารกิจด้านความปลอดภัยและปราบปราม จะใช้สุนัขที่ตัวใหญ่ แข็งแรง รวดเร็ว ว่องไว น่าเกรงขาม ได้แก่พันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ด เบลเยียมมารินอยส์ ใช้ในการลาดตระเวนพื้นที่หวงห้าม เพื่อดูแลความปลอดภัย รวมถึงการควบคุมฝูงชนและปราบปรามอาชญากรรม ภารกิจด้านการช่วยเหลือซึ่งต้องใช้ทักษะความสามารถพิเศษด้านการดมกลิ่น การฟัง ซึ่งสุนัขที่มีประสาทการรับรู้การดมกลิ่นที่ดี และนำมาฝึกได้แก่ บีเกิล เยอรมันเชพเพิร์ด ลาบราดอร์ โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ เบลเยียมมาลินอยส์ ใช้ในภารกิจการตรวจหาค้นหายาเสพติด วัตถุระเบิด รวมถึงการค้นหาและกู้ภัยผู้ประสบเหตุจากภัยพิบัติต่างๆ ที่ใช้ชื่อย่อว่า SAR Search and Rescue ซึ่งเป็นภารกิจที่กำลังดำเนินงานกู้ภัยในตึกสตง.ถล่มณปัจจุบัน สำหรับสุนัขเคนายในเมืองไทย เริ่มการนำเข้ามาปฏิบัติหน้าที่เมื่อราว 60 กว่าปีก่อน โดยมีการส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปศึกษาเกี่ยวกับการฝึกสุนัข พร้อมนำความรู้กลับมาถ่ายทอดและฝึกอบรมสุนัขตำรวจ ภายหลังจากนั้นจึงได้มีการก่อตั้งกองกำกับการสุนัขตำรวจและม้าตำรวจขึ้น เพื่อนำมาใช้ในภารกิจต่างๆ ทั้งนี้สุนัขตำรวจในประเทศไทยมีระยะเวลาประจำการราว 8-10 ปี ก่อนจะถูกปลดประจำการ บางตัวได้รับการอุปการะและใช้ชีวิตกับคู่ฝึก เนื่องจากมีความผูกพันซึ่งกันและกัน และบางตัวได้รับการดูแลจากหน่วยงานนั้นๆ จนสิ้นอายุขัย สุนัขเคนายถือเป็นหนึ่งในวีรบุรุษกู้ภัยที่มีความสำคัญต่อภารกิจ การค้นหาผู้สูญหายในเหตุการณ์ภัยพิบัติแผ่นดินไหว ซึ่งมีผู้ติดอยู่ใต้อาคารถล่มในครั้งนี้เป็นอย่างมาก แม้สุนัขเคนายจะปฏิบัติภารกิจอย่างหนัก แต่ด้วยหัวใจของความเป็นนักสู้ที่มุ่งมั่นกับภารกิจกู้ภัยที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี ทำให้สุนัขเคนายทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพตลอดช่วงเวลาที่เข้าพื้นที่กู้ภัย ถือว่าพวกเขาเป็นมากกว่าสัตว์เลี้ยงทั่วไป ด้วยความสามารถในการดมกลิ่น ติดตาม และปฏิบัติภารกิจที่หลากหลาย พวกเขาจึงกลายเป็นคู่หูที่ขาดไม่ได้ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และหน่วยงานด้านความปลอดภัยทั่วโลก
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวแล้วค่ะ เช่นเคยนะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารและเทรนด์ที่น่าสนใจของโลกที่เราไม่ควรพลาดกับทันข่าวรอบวันค่ะ
มูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจัดงานเสวนาหัวข้อสถาปนาชาติสถาปนาองค์จากโครงเฉลิมพระเกียรติสู่ร่องรอยโบราณคดีวัดอินทารามว่าด้วยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี โดยมีพลเรือเอกวศินทร์สาริกภูติประธานมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนายอเนกศรีหามาตย์รองประธานมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและประธานโครงการบูรณปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมพระพุทธรูป 32 องค์ในพระอุโบสถหลังเก่า ดร.ตรงใจหุตางกูลนักวิจัยประวัติศาสตร์โบราณคดีศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรองค์การมหาชนและรองศาสตราจารย์ดร.ประภัสชูวิเชียรหัวหน้าภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรเข้าร่วมในงานค่ะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและคณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและนายเอนริโก คาร์นาบูแลนผู้จัดการทั่วไปบริษัทโนโวนอร์ดิสฟาร์มาประเทศไทยจำกัดร่วมประกาศความร่วมมือครั้งประวัติศาสตร์ในโครงการจุฬาลงกรณ์ X โนโวนอร์ดิสยกระดับการจัดการโรคอ้วนด้วยนวัตกรรมโดยเป็นความร่วมมือของภาครัฐและเอกชนที่มีเป้าหมายยกระดับการดูแลผู้ป่วยโรคอ้วนด้วยเทคโนโลยี Line Official Account หรือ Line OA มาปรับใช้เสริมสร้างการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพในการป้องกันจัดการโรคอ้วนอย่างแม่นยำและน่าเชื่อถือเพื่อสื่อสารระหว่างผู้ป่วยโรคอ้วนและบุคลากรทางการแพทย์ได้โดยตรง
ทุกท่านสามารถที่จะ add เข้ามาได้ครับนะฮะ Obesity Connect นะฮะใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ เรามีรายละเอียดทั้งหมดนะครับ รวมถึงข้อมูลที่ผมกล่าวไปทั้งหมด และที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับ เรามีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำเรามีข้อมูลที่ทุกคนจะ trace back ได้ ท่านออกกำลังกายเท่าไหร่ใช้แคลอรี่เท่าไหร่ท่านจะทราบครับท่านต้องทำอีกเท่าไหร่ท่านจะรู้ครับเรื่องอาหารท่านทานไปเท่าไหร่ตอนเช้าทานไปแล้วเท่าไหร่ตอนเย็นจะต้องแบ่งให้เหลือน้อยเท่าไหร่เรามีข้อมูลให้ท่านอยู่ในแพลตฟอร์มนี้ภาพรวมทั้งหมดแล้วท่านสามารถ trace ตัวเองกลับย้อนหลังได้หมดนะครับในการที่จะช่วยให้ท่านมีเครื่องมือมี innovation ทำให้ท่านดูแลสุขภาพได้ดีขึ้นและห่างไกลจากภาวะโรคอ้วนครับ
คุณเกรียงไกรมาศพจนสุนทรหรือเคนโดพิธีกรชื่อดัง ผนึกกำลังพันธมิตรทางธุรกิจ เปิดตัวบริษัทเคนโดโกลบอลซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากร้านข้าวแกงคุณยาย สู่ธุรกิจอาหารระดับโลก ซึ่งเป็นการรวมพลังของ 3 บุคคลที่มีหัวใจรักอาหาร ร่วมสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์อาหารไทย วางเป้าหมายส่งออกผลิตภัณฑ์อาหารไทยเต็มรูปแบบคุณภาพพรีเมียม จากคาแรคเตอร์แซ่บจี๊ดเฉพาะตัวของเคนโด ได้พัฒนา 4 แบรนด์หลักอาทิ เคนโดโอโหแซบกลุ่มน้ำพริกและพริกแกงรสชาติจัดจ้าน เคนโดโอโหสด ผลิตภัณฑ์เนื้อปลาสดบรรจุสูญญากาศเป็นต้น และพร้อมขับเคลื่อนตลาดอาหารด้วยนวัตกรรม และมาตรฐานสูง อีกทั้งมีแผนเพื่อสร้างโอกาสให้สังคมระยะยาว ผ่านระบบแฟรนไชส์ครบวงจรเพื่อผู้ด้อยโอกาส กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ร่วมกับบริษัททิปเปิลเจคอมมูนิเคชั่นจำกัด จัดโครงการเสียงจากทะเล Sea and Sound ทะเลดนตรีรักทะเล ที่นำดนตรี ศิลปะ วัฒนธรรม และพลังเยาวชนมาผสานกัน เพื่อสร้างความตระหนักรู้เรื่องสิ่งแวดล้อม ขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน โครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ที่ขับเคลื่อนโดยทีมงานจากเครือข่ายนักสร้างสรรค์ท้องถิ่นจังหวัดตรัง ที่มุ่งเน้นการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ในการเปลี่ยนเสียงสะท้อนของท้องทะเล ให้เป็นแรงบันดาลใจ สู่การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และเศรษฐกิจฐานราก รวมถึงการอนุรักษ์พยูนไม่ให้สูญหาย เพื่อให้เมืองตรังเป็นเมืองหลวงของพยูนตามเดิม
กุสินาราหรือกุสินครรัฐอุตตรประเทศสาธารณรัฐอินเดีย สังเวชนียสถานแห่งที่ 4 ในสมัยพุทธกาล เป็นเมืองเอก 1 ใน 2 ของแคว้นมัลละ ตรงข้ามฝั่งแม่น้ำคู่กับเมืองปาวะ ที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน และเป็นสถานที่ถวายพระเพลิงพระโคตมะพุทธเจ้า ความหนาแน่นของประชากรชาวอินเดียมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกทำให้ยังมีผู้คนอีกจำนวนมากยังคงเดือดร้อน ลำบาก และการเจ็บไข้ได้ป่วยยังคงยากในการเข้าถึงสถานพยาบาล
และเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ยากไร้ให้มีลมหายใจต่อชีวิตอยู่ได้ นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของสถานพยาบาลกุสินารา โดยวัดไทยกุสินารา ซึ่งสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในแดนพุทธภูมิอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ แรกเริ่มเดิมทีเป็นเพียงมุมเล็กๆที่ตั้งขึ้นเพื่อแจกจ่ายยา โดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สุเอ็ด คชเสนี เป็นโยมอุปถาก จากนั้นคณะพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลได้ร่วมมือกับสถานเอกอัครราชทูตณกรุงนิวเดลี สมัยพนท่านทวัชชัยทวีศรีอดีตเอกอัครราชทูต ได้ริเริ่มเชิญมูลนิธิฮานนามซิง ฮาอันกอ สัจเทพ มีคุณกรูมักซิง สัจเทพ คณบดีชาวไทยอินเดีย ซึ่งมีคลินิกการกุศลที่นครกรุงเดลีอยู่แล้ว ให้มาตั้งคลินิกที่วัดไทยกุสินาราเฉลิมราชเพื่อดูแลรักษาพยาบาล และสงเคราะห์การรักษาพยาบาลแก่สาธารณชนผู้ด้อยโอกาส และขาดกำลังทรัพย์ ต่อมามูลนิธิสถานที่ไม่ตั้งอยู่ในความประมาท คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยศรีปทุม ได้เดินทางมาไหว้พระปฏิบัติธรรมที่วัดไทยกุสินารา และได้เห็นพ้องต้องกันว่า การตั้งคลินิกแห่งนี้มีประโยชน์ใหญ่หลวงนัก จึงเสนอให้ขยายกิจการออกไปเป็นสถานพยาบาล เพื่อรองรับชาวไทยที่มาแสวงบุญ และเป็นผลดีต่อการฟื้นฟูพระศาสนา รวมถึงเป็นการบำเพ็ญประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ จึงได้ดำเนินการก่อสร้างขึ้น
อาตมาได้อยู่ตรงที่สถานที่ปรินิพพาน เห็นถึงความสำคัญของลมหายใจ การที่ลมหายใจจะหมดลมหายใจเนี่ยมันชั่วแวบเดียว ฉะนั้นการที่เราได้ดูแลลมหายใจสามารถรักษาลมหายใจให้คนที่นั่น เป็นบุญกับคนที่ได้ทำและต่อชีวิตให้คนที่เข้ามารักษาการพยาบาลสาธารณสุขของคนอินเดีย ยังเข้าไม่ถึง เคยถามคนว่าทำไมคุณ ถึงผ่านโรงพยาบาลมาหลายโรงพยาบาล มาที่นี่เพราะอะไร เขาให้คำตอบว่า เขาได้ยาดี เขาได้หมอดีจากการรักษาที่นี่ไม่ใช่เฉพาะคนท้องถิ่น แต่คนนอกเขตที่มาจากไกล และสิ่งที่ สำคัญ คือเป็นการเผยแผ่ฮานพระศาสนาในต่างประเทศทำให้คนได้รู้จักพระพุทธศาสนา และทำให้คนได้รู้จักน้ำใจของคนไทย
ปัจจุบันสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก ประกอบด้วย ห้องตรวจ 5 ห้อง ห้องเอ็กซเรย์ ห้องอัลตราซาวด์ ห้องปฏิบัติการวิเคราะห์เลือด ห้องกายภาพบำบัด คลินิกพิเศษเฉพาะทาง ห้องฝึกปฏิบัติสมาธิสมดุลกายจิต ห้องพักแพทย์อาสาสมัครปฏิบัติงาน ห้องพักฟื้นชั่วคราวพระเถระผู้ใหญ่ ห้องปฐมพยาบาลพักฟื้นสำหรับผู้เดินทางมาแสวงบุญ โดยการให้บริการแก่ผู้ป่วยทุกเชื้อชาติ ภาษา ศาสนา และวรรณะ ทั้งในเขตพื้นที่โดยรอบและเมืองใกล้เคียง เช่น โครัคปู หรือแม้แต่เมืองที่อยู่ไกลออกไป เช่น ไวสาลีเป็นต้น โดยคิดค่าบริการเพียง 12 รูปี หรือ 6 บาทรักษาทุกโรค และทุกวันพระและวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันเฉลิมพระชนมพรรษา เปิดรักษาฟรี โดยมีพระวิเทศวชิรยานวิ รักษาการเจ้าอาวาสวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชเป็นผู้บริหารและดูแล
ขอเชิญชวนโยมทั้งหลาย ร่วมบุญ การสร้างโรงพยาบาล ที่ประเทศอินเดีย เมืองพุทธภูมิที่จริงการ บริจาคเงินการสร้างโรงพยาบาลเนี่ย ทำที่ไหนก็ถือว่าเป็นบุญทั้งนั้น แต่บัดนี้อยากเชิญชวนให้คน ทำที่สถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพานฉะนั้นการได้บริจาค ทำบุญที่นั่นก็มีความเชื่อว่าเป็นการต่ออายุ ของคนที่บริจาคได้อานิสงส์ก็คือได้มีอายุและเป็นการรักษาธาตุขันธ์เป็นการไม่เจ็บไม่ป่วยและมีความเจริญในทางร่างกายและจิตใจและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการได้บูชาองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าณสถานที่ที่พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ข้อมูลข่าวสารดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพและการใช้ชีวิตให้มีคุณภาพ ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าว ซึ่งเราก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ